กรกฎคนใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ Import Export ธุรกิจข้ามชาติ หรือสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในเมืองไทย นะครับ จะเป็นโดยตรงโดยอ้อมทำงานบริษัทข้ามชาติอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ระมัดระวังจะเสื่อมเสียชื่อเสียง เกิดข้อพิพาทคดีความ ระหว่าง สิบสาม พฤษภาคม จนถึงช่วง สอง ตุลาคม ต้องระมัดระวังการทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ผิดจรรยาบรรณ หลัง สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาเนี่ย เดี๋ยวดาวพฤหัสเขาจะโคจรเข้าทับดวงชะตา ทำให้ช่วงนั้นน่ะ สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวา ชาวกรกฎจะดวงดีที่สุดใน สิบสอง ลัคนาราศี ไม่มีราศีใดดวงดีกว่าชาวกรกฎ เพราะนั้นอดใจรอนิดนึงในช่วงนั้นนะครับ ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรกฎครับ เดือน พฤษภาคมนี้ถือเป็น เดือนสำคัญทางโหราศาสตร์อย่างยิ่ง เนื่องจาก มีดาวตรีเทพดาวใหญ่ย้ายครับ และในปีนี้ดาวใหญ่ย้ายถึง หก ครั้ง แต่จะมาย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาถึง สาม ครั้ง เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผม ทำ อี พี ผ่าดวง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ผมได้กล่าวไว้แล้วครับว่าปีนี้ปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์จะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบกว่าร้อยปี จะมีแบบนี้หนึ่งครั้งหรือเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นครับ ส่งผลให้ดวงชะตาของโลก ดวงชะตาของทุกประเทศ ดวงชะตาของมนุษยชาติทั้งโลกใบนี้ครับ จะต้องเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่เคยเกิดก็มีโอกาสเกิดขึ้นในรอบกว่าร้อยปี ในรอบหลายสิบปี อะไรไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นครับ ในเรื่องของ เศรษฐกิจการเงินนะครับ เรื่องของการเมืองการปกครองระหว่างประเทศหรือภายในประเทศ การกำหนดกฎระเบียบข้อตกลงใหม่ๆของโลกใบนี้นะครับ หรือจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ภัยทางธรรมชาติที่มีโอกาส เกิดขึ้นหลายครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หกสิบเก้า ด้วยนะครับ เพราะนั้น คนที่มีสติ คนที่มีโฟกัส มีเป้าหมายอยู่กับตัว นะ และสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ได้ทันเหตุการณ์เท่านั้น จะเป็นผู้ชนะ จะเป็นผู้ที่เกิดความสำเร็จขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหนึ่งเดือนสำคัญคือเดือนพฤษภาคม หกแปด เดือนนี้แหละครับ ที่พฤหัสดาวพฤหัสจะโคจรโยกย้ายในรอบ สิบสอง ปี พระราหูจะโคจรโยกย้ายครั้งสำคัญในรอบ สิบแปด ปี ดาวเสาร์จะโคจรโยกย้ายครั้งสำคัญในรอบ สามสิบ ปี เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้หมดเลยนะครับ เพราะนั้นในเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาห้าเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องรับแรงสั่นสะเทือนของดวงดาวที่จะโคจรโยกย้ายทั้งก่อนย้ายนะครับ เขาจะเริ่มขยับรุนแรงเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาเมษาแล้วมาย้ายพฤษภา นะครับย้ายพฤษภาแล้วก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ ก็จะมีมิถุนากรกฎาที่ยังต้องรับแรงสั่นสะเทือนของดวงดาว เพราะนั้นมันจะมีการปรับเปลี่ยนสูงเข้ามาที่ชาวกรกฎครับ ชาวกรกฎเนี่ย ต้องบอกว่าห้าพฤษภาคมนะดาวใหญ่ย้ายเยอะมากผมไม่เคยทำ อี พี แบบนี้ที่ดาวใหญ่ทุกดวงย้ายในเดือนเดียวแบบนี้นะครับใครอยากดูเจาะลึกรายละเอียดนะไปดู อี พี พระราหูของราศีกรกฎไปดู อี พี พระพฤหัสของราศีกรกฎแล้วก็ไปดู อี พี พระเสาร์ของราศีกรกฎนะครับผมทำแยกไว้หมดแล้วนะครับพระราหูห้าพฤษภาโคจร เข้าสู่เรือนมรณะตรงนี้ดวงจะเปิดบางส่วนนะครับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงผ่อนคลายชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยของตัวเราของคนรอบข้างเราตั้งแต่ห้าพฤษภาคมหกแปดถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าความเจ็บป่วยกาย นะครับของตัวเราของคนรอบข้างเรานะครับความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องซ่อมแซมซื้อเข้ามาแก้ไขทั้งที่เป็นคนสัตว์สิ่งของอาจจะมีเกณฑ์ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากเป็นจากตายจากร้ายจากดีมีการเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ในปีครึ่งนี้ก็คือช่วงห้าพฤษภาจนถึงห้าพฤษภาคมหกแปดจนถึงช่วงพฤศจิกาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับสิ่งที่โดดเด่นการที่พระราหูเข้าอยู่ในเรือนมรณะคือเรื่อง ต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาชาวกรกฎคนใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ Import Export ธุรกิจข้ามชาติหรือสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในเมืองไทย นะครับจะเป็นโดยตรงโดยอ้อมทำงานบริษัทข้ามชาติอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จส่วนวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะจุดสำคัญคือดาวอริโคจรสู่เรือนวินาศข้อดีข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือศัตรูมีเกณฑ์แพ้ภัยตัวเองหลังสิบสามพฤษภาคมนะครับ ข้อควรระวังคืออะไรข้อควรระวังคือดาวพฤหัสนี้เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ โคจรสู่เรือนวินาศระมัดระวังจะเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดข้อพิพาทคดีความระหว่างสิบสามพฤษภาคมจนถึงช่วงสองตุลาคม ต้องระมัดระวังการทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณนะครับตรงนี้อย่าทำอย่าให้เกิดอะไรทั้งนั้นนะครับระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ หลัง สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาเนี่ยเดี๋ยวดาวพฤหัสเขาจะโคจรเข้าทับดวงชะตาทำให้ช่วงนั้นน่ะสองตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาชาวกรกฎจะดวงดีที่สุดใน สิบสอง ลัคนาราศีไม่มีราศีใดดวงดีกว่าชาวกรกฎเพราะนั้นอดใจรอนิดนึงในช่วงนั้นนะครับ ส่วนดาวเสาร์ครับดาวเสาร์จะโคจรย้ายย้ายเข้าสู่เรือนสุภะปัตตานีย้ายเข้าสู่เรือนสุภะแปลว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องการติดต่อสื่อสารการพบปะการเจรจามากยิ่งขึ้นเรื่องความรักนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงช่วงพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวความรักตกเรือนมรณะแปลว่าอะไรครับแปลว่าชาวกรกฎเนี่ยมีปัญหากับหุ้นส่วนหุ้นส่วนทางธุรกิจหุ้นส่วนทางด้านผลประโยชน์นะครับจะโดยตรงโดยอ้อมมีปัญหากับคู่ครองคนรักสามีภรรยานะครับสูญเสียจากเป็นจากตายจากร้ายจากดีต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในภาพรวมของกรกฎนะขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละบุคคลนะใครเจอเยอะใครเจอน้อยใครไม่เจอนะครับแต่โดยรวมมีโอกาสเจอแต่ทีนี้ช่วงแรกที่ดาวเสาร์ย้ายเนี่ยมันยังไม่ดีทันทีเพราะ สิบเก้า พฤษภาเนี่ยเสาร์ย้ายแล้วก็จริงแต่ไปทับดาวศุกร์มันมีถีบส่งท้ายนะดาวถีบเสาทับศุกร์คู่เสี้ยนศัตรูคู่อกหักศุกร์เข้าเสาแทรกก็ต้องระมัดระวัง สิบเก้า พฤษภาจนถึงวันที่ สอง มิถุนายนยังเป็นช่วงดาวถีบอยู่ในเรื่องความรักหุ้นส่วนคู่ครองระวังจะมีปัญหาช่วงนี้นะครับชื่อเสียงนะเพื่อนจากมิตรกลายเป็นศัตรูนะครับอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับจากการเดินทางการเจรจาพูดคุยโซเชียลมีเดียไลฟ์สดโพสต์ส่งข้อความอะไรต่างๆเนี่ยการเจรจาด้วยอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจที่สื่อสารออกไปกับคนทั้งมวลเนี่ยระวังจะมีปัญหา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเรื่องคน เรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนเรื่องการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยคือหลังวันที่สองมิถุนายนนะครับดาวเสาร์พ้นจากเรือนมรณะและพ้นจากดาวศุกร์แบบเต็มเป่าแล้วนะครับอ่านี่ดาวใหญ่ย้ายทั้งหมดทั้งมวลครั้งนี้นะครับชาวกรกฎจะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักทั้งหมดหลายด้านหลังจากเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่มีนาเนี่ยดาวเริ่มประชิดชายแดนต้องโฟกัสเอาไว้นะครับทีนี้ดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์โคจรเป็นมหาอุดเข้าเรือนกัมมะตั้งแต่ช่วง สิบสี่ เมษาถึงช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภา สิบสี่ เมษาถึง สิบห้า พฤษภาเนี่ยต้องบอกงี้ว่าเป็นช่วงจังหวะจากโคนที่ดี มากๆในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงิน เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงิน โคจรเข้าเรือนการงานและได้ตำแหน่งมหาอุด อีกทั้งดาวอังคารที่เป็นดาวการงานเนี่ยโคจรทับลัคนาราศีกรกฎแม้เสวยตำแหน่งนิจคือตกต่ำ แต่เมื่ออาทิตย์เข้าบ้านอังคารเนี่ยเขาเรียกได้ตำแหน่งนิจจพังคะราชาโยค ดาวอาทิตย์ส่งพลังสู่พระอังคาร เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในเรื่องการงานการเงิน เพราะนั้นครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม เป็นจังหวะจากโคนที่ดีทั้งเรื่องเงินเรื่องงานนะครับ แต่หลังจากนั้นหลังจากนั้นหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภานะครับ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปร่วมกับดาวมฤตยูในเรือนลาภะ กระดุมพระเข้าลาภะก็มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ อาทิตย์ร่วมมฤตยูคืออาทิตย์ดับระวังเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง การใส่ร้ายใส่ความ การแทงข้างหลัง การทำบุญคนไม่ขึ้น ตรงนี้ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ ระมัดระวังพอสมควรนะ ดาวพุธ ดาวพุธจะย้ายด้วยครับ เดือนนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนสัตชะ จะโคจร โคจรเข้าไปร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา อาทิตย์พุธนี่ถือว่าดี อาทิตย์พุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์ คู่นักปราชญ์อีกคู่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้ถือว่าการเจรจาต่างๆดี แต่พุธกับมฤตยูเนี่ยต้องระมัดระวังความเข้าใจผิดในเรื่องการสื่อสาร คนกรกฎระวังการสื่อสารของท่านจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด และอาจจะมีโทษกับตัวท่านหรือคนอื่นได้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคือการโคจรโยกย้ายนะครับ และยังมีดาวดวงสุดท้ายคือพระเกศเทวา ยี่สิบสาม พฤษภาคมจะโคจรมาร่วมกับดาวอังคาร ทำให้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปชาวกรกฎจะมีเซนส์มากขึ้น มีกำลังมีพลังมากขึ้น อังคารเจอพระเกศนะครับอ่านี่มีเสน่ห์มีกำลังมีพลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการโยกย้ายถ่ายเท เกิดการเดินทาง นะพระเกศโคจรเข้ามานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้ามาวิเคราะห์กันแล้ว ในเรื่องการเงินครึ่งเดือนแรกดีอยู่นะครับ ครึ่งเดือนหลังไม่ได้แย่แต่อย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆกลางเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภาเงินงานเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี แต่ผ่านกลางเดือนมาแล้วต้องไม่ทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ ส่วนเรื่องการงานธุรกิจเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าเหมือนกับการเงินครับ เพราะการงานกับการเงินเนี่ยเชื่อมโยงกัน ดาวการงานกับดาวการเงินเชื่อมโยงกัน ยังโดดเด่นช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของศัตรูให้ดีนิดหนึ่งนะครับ อ่า ศัตรูคู่แข่ง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารถ้าเกี่ยวข้องกับการงานนะครับ โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบสาม พฤษภาเนี่ยอย่าทำอะไรผิดกฎหมายผิดจรรยาบรรณนอกกรอบนะครับ ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ สิบสาม พฤษภาจนถึง สอง ตุลาคมเนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่กฎหมายประเพณีอย่าไปล้ำเส้นนะครับให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับส่วนเรื่องความรักเรื่องความรักแม้ดาวเสาร์จะยกออกจากเรือนมรณะแล้วแต่ยังไปทับกับดาวศุกร์อยู่ทนอีกนิดนึงครับทนอีกนิดนึงความรักจะดีจริงๆจะดีขึ้นจริงๆคือหลังวันที่สองมิถุนายนนะครับอ่ะนี่ก็คือโดยรวมครับการทำบุญเดือนนี้ดวงดาวย้ายและเป็นดาวใหญ่ถึงสามดวงย้ายในรอบสามสิบปีสิบสองปีสิบแปดปีเพราะนั้นผมเตรียมเคล็ดลับนะเดือนนี้คือการปรับดวงการทำบุญเสริมดวงสำคัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหกแปดนี้มีสิบสองเดือนเดือนนี้สำคัญมากๆเลิกชัยในการเสริมดวงทำบุญคือวันที่ห้าพฤษภาสิบสามพฤษภาสิบเก้าพฤษภานี้พลาดไม่ได้ครับใครอยากรู้เคล็ดลับเพื่อความปังเฮงรวย เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เข้าไปรับชมรับฟังต่อจากนี้ได้เลยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับถือว่าเกิดปรากฏการณ์การโคจรโยกย้ายของดวงดาวใหญ่ครั้งสำคัญในรอบกว่าร้อยปีครับเพราะดาวมหาเทพหรือดาวตีเทพทั้งสามดวงที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทั้งสิบสองลัคนาราศีได้แก่พระราหูพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาจะโคจรโยกย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการโคจรวิกลจริตเดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วรวมกันแล้วถึงหกครั้งเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่าร้อยปีอีกทั้งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่มีความสำคัญทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์มากที่สุดในรอบเกือบร้อยปีเพราะ ดาวทั้งสามดวงครับจะโคจรย้ายพร้อมกันในเดือนนี้ครับและช่วงเวลาในการที่ดวงดาวย้ายนี้ห่างกันประมาณเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับเริ่มจากห้าพฤษภาคมพระราหูย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมสิบสามพฤษภาคมพระพฤหัสเทวาโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนี่คือปรากฏการณ์สำคัญที่มีผลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทุกผู้ทุกนามในโลกใบนี้ทั้งสิบสองราศีในประเทศชาติทุกประเทศชาติครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงได้จัดการทำบุญใหญ่รับดาวทั้งสามดวงย้ายตามวันที่กำหนดครบทั้งสามวันผมจะจัดครบทั้งสามวันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภา สิบสามพฤษภา สิบเก้าพฤษภากัลยาณมิตรครอบครัวอาจารย์ซันชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชท่านใดลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับทุกท่านทุกคนนี่คืองานบุญใหญ่ที่สุดในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ของผม และแน่นอนครับผมไม่เคยจัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อน ทั้งสามวันเรามีนัดพบกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษม ผมจะจัด พระสงฆ์นะครับสิบสองรูปในวันที่พระราหูย้ายมาเจริญมหาพุทธมนต์บทรัตนสูตรบทธรรมจักรเจริญพุทธมนต์เทพนพเคราะห์เปิดดวงรวมถึงดาวพฤหัสย้ายพระสงฆ์สิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์เสาร์ย้ายพระสงฆ์สิบรูปเจริญมหาพระพุทธมนต์เช่นเดียวกันครบทั้งสามพิธีเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชอีกทั้งจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางป่าเรไรพระพุทธรูปปางสมาธิและพระพุทธรูปปางนาคปกอันเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเทพพระราหูเทวาเทพพระพฤหัสเทวาเทพพระเสาร์เทวาในสามวันนี้ถือเป็นสามวันที่พลาดไม่ได้ครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรล้อมรอบมณฑลพิธีด้วยสายสิญจน์หนาหนึ่งร้อยแปดเส้นตามตำราโบราณพุทธคุณห้าสิบหกธรรมคุณสามสิบแปดสังฆคุณสิบสี่พระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดพระพฤหัสสิบเก้าพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเสาร์สิบพระราหูสิบสองรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดโยงลงสู่ศีรษะของทุกท่านติดด้วยยันก่อเพชรและยันเทพนพเคราะห์พระราหูเทวาพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาตามกาลเวลาตามงานมงคลนะครับเวลาที่เริ่มงานมงคลตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมสิบสามพฤษภาคมสิบเก้าพฤษภาคมทั้งสามวันนี้เริ่มนะครับพิธีตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนพร้อมกันนะครับพร้อมกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมใครอยากจะเข้าร่วมพิธีนะครับนอกจากพิธีสงฆ์นำแล้วนะครับเราจะมีการทำบุญเจริญมหาพระพุทธมนต์จะมีพิธีการบวงสรวงต่อพิธีการบวงสรวงนี้จะเป็นการบวงสรวงอัญเชิญเทพนพเคราะห์ทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งจักรวาลบวงสรวงท้าวมหาราชทั้งสี่จะมีเทียนเทพนพเคราะห์ผูกด้วยดวงชะตาของเจ้าชะตาในวันที่พระราหูย้ายเป็นเทียนเทพพระราหูวันที่พระพฤหัสย้ายเป็นเทียนเทพพระพฤหัสวันที่พระเสาร์ย้ายเป็นเทียนเทพพระเสาร์ผูกด้วยดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดตามตำราโบราณโหราศาสตร์ไทยนะอีกทั้งจะมีพิธีการลอยเคราะห์จากการตัดผมตัดเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าเพื่อปลดเปลื้องพันธนาการเบื่อตายแล้วเกิดใหม่จะมีการบวงสรวงเปิดดวงชะตานะในครั้งนี้เพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อส่งเสริมให้ทั้งสิบสองลัคนาราศีไม่ว่าท่านจะเกิดราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนก็ตามเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จหลุดพ้นจากทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยทั้งปวงนี่คืออีเวนต์ใหญ่ที่สุดงานใหญ่ที่สุดในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกนามทุกท่านทุกคน ทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศ ทั้งที่เดินทางมาด้วยตนเองได้ ทั้งที่จะฝากดวงชะตาเข้ามา มาร่วมงานบุญ มาร่วมงานบวงสรวงในครั้งนี้นะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปร่วมนะครับทำบุญสร้างพระประธาน ซึ่งเป็นพระจักรพรรดิปางนาคปกที่วัดธรรมบาดาลจังหวัดสระบุรี รวมถึงสร้างพระอุโบสถโบสถ์ที่นั่นด้วยนะครับ อีกทั้งอีกส่วนหนึ่งจะนำไปร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่อำเภอธาตุพนมกับพระครูศรีพนม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม เป็นบุญใหญ่ต่ออายุพระศาสนา ทั้งนั้นเลยนะครับ ใครอยากร่วมพิธีเรียนเชิญนะครับ รีบติดต่อเข้ามา ไลน์แอดของผม แอท ไซน์ เอส ยู เอ็น ห้าเก้า รวมถึงใครที่อยากจะเข้าพิธีแล้วอยากรู้ยังติดข้อสงสัยใดๆ ให้สอบถามเข้ามาครับ ไลน์แอดนี้เบอร์โทรนี้แล้วพบกันในพิธีรับจำนวนจำกัดนะครับ เต็มแล้วปิดรับทันทีครับ แล้วพบกันในงานพิธีครับ